สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์นะคะทุกคน สวัสดีกับดงหญ้า <laughs> เบิ่งแตงกวา แตงกวาถ่วมกับหญ้า หญ้าถ่วมแตงกวา พี่หน่อยจ๋า ต้นกล้วยเห็นบ่ มันแตกหน่อแล้วเอื้อย เอ้ย ไม่ใช่ แตกใบแล้วเอื้อย สามสี่ใบเบิ่งเนี่ย แต่ว่าวันนี้เก๋จะย้ายมันนะคะ ย้ายไปอยู่แปลงนู้น เพราะว่าพื้นที่แปลงเนี้ยทั้งหมดเก๋จะเลิกทำแล้วนะ ปีหน้าไม่ทำแล้ว ทำแค่เนี่ย เก็บพวกผักผลผลิตพวกเนี้ย หมดเดือน 12 ก็เลิกทำแล้วนะคะ ไปทำแปลงแมวดำแปลงเดียว ทำไม่ไหว อยากทำงานโรงงานเยอะขึ้นเพื่อเก็บตังค์ แล้วก็อยากแต่งนิยายนะคะ เอาเวลาไปทำงานกับแต่งนิยาย เบิ่งต้นบักข้าวโพดเก๋ เก๋ไม่รู้ว่าข้าวโพดนี่เท่าไหร่มันถึงจะเรียกว่าเก็บฝักได้พอดี ตรงนู้นก็มี พี่น้อยเก๋พาไปเบิ่งต้นอันบักฮุ่งแหม มันจะพอได้กินทันหนาวบ่ฮะ พาไปเบิ่งต้นบักฮุ่ง เออ เดี๋ยว บักแตงโมเก๋ถืกลักเด้อพ่อแม่พี่น้อง ปีที่แล้วไม่โดนขโมยนะคะ ปีนี้นะคะ ตอนแรกหญ้าตรงเนี้ยเก๋ไม่ได้เป็นคนถอน ป้า คนที่เขาจะมาทำต่อจากเก๋ คนนั้นน่ะเขามาถอนหญ้า แล้วเก๋อุตส่าห์บอกว่าตรงช่วงเนี้ย แตงโมเก๋ เก๋เอาหญ้าให้มันคลุมแตงโม ไม่ต้องถอนไม่ต้องอะไร แต่เก๋มาถอนแล้วแตงโมเก๋หายไปลูกนึงนะ ลูกใหญ่อีกต่างหากนะคะ คนปลูกยังไม่ทันได้เก็บเลยนะคะ คนถอนหญ้าหรือว่าใครก็ไม่รู้ รู้แต่แตงโมโดนขโมยไปแล้วหนึ่งลูกนะครับ แถมนะลูกอย่างเงี้ย โดนขโมยไปหนึ่งลูก แถมทิ้งขั้วของแตงโมเอาไว้ให้ดูเย้ยต่างหน้าด้วยนะคะ มันเป็นอะไรที่น่าเศร้ามาก <laughs> โดนขโมย เขาคิดค่าถอนหญ้าตรงนี้ว่า เขาคือหอบแตงโมข่อยไปลูกหนึ่ง <laughs> เงินหลาย ไป เดี๋ยวเก๋พาไปดูต้นมะละกอนะคะ อันนี้ต้นมะละกอ เดี๋ยวจะใส่ปุ๋ยอีกนะคะ ใส่ปุ๋ยมันอีก อันนี้ต้น อันนู้นต้นแรก อันนี้ต้น อุ๊ย มันกำลังจะออกดอกแล้วหรือเปล่า ไม่ใช่ เฮ้ย จะออกดอกสิ เอาแล้วพี่น้อง บักฮุ่งข่อยสิออกดอกแล้ว โอ้ย ดีใจ จะได้กินมะละกอปลูกเอง ฝีมือตัวเองแล้วนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปดู นี่ตรงนี้ ไหน นี่ไง นี่ไง ออกดอกจริงๆด้วย ตรงนี้นะคะ เนี่ย ออกมาแล้วหนึ่งดอก อันนี้มะละกอตัวเมียแน่นอนค่ะ นี่มั่นใจแล้ว ตอนแรกยังคุยกันกับพี่อีกคนหนึ่งอยู่เลยว่า มันจะเป็นตัวเมียหรือตัวผู้เนาะ ออกดอกแล้วมะละกอ โอเค เลิศค่ะ บักแตง ปีนี้ปลูกผักบุ้งนิดเดียว เดี๋ยวจะตัดผักบุ้งตรงนั้นออก มันมีหญ้าท่วมผักบุ้ง หญ้ากะท่วมผักบุ้งเด้อค่ะ สาเหตุที่ย้ายเพราะหนึ่งอยากทำงานโรงงานเยอะขึ้นนะคะ เก็บตังค์ และสาเหตุที่สองก็คือบ้านหลังเนี้ย บ้านหลังสีฟ้าเนี่ย เขาบ่นนะคะ เขาบอกว่า เวลาเก๋ใช้เครื่องตัดหญ้า หรือว่าใช้รถไถไถดินตรงเนี้ย มันเสียงดัง เขาบอกรบกวนบ้านเขา เพราะว่าพื้นที่ตรงละแวกนี้มันเป็นชุมชนหมู่บ้าน ชุมชนของบ้าน ไม่ใช่พื้นที่ทำสวน เขาบอกแบบนี้ค่ะ เก๋ก็เลยบอกกับป้าคนที่อยู่ด้วยกันบอกว่า ถ้างั้นเก๋ไม่ปลูกตรงนี้ละ เดี๋ยวเก๋ไปปลูกตรงนู้นเอาก็ได้ ปลูกตรงแมวดำพื้นที่ตรงนั้น เพราะว่าพื้นที่มันก็กว้างเหมือนกันนะคะ ตรงนู้นก็ 200 กว่าตารางวา ก็เลยปล่อยให้หญ้ารก ไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยตรงเนี้ย แปลงมันเทศสองร่องข่อย ไปแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอาต้นกล้วยมาให้พี่น้อยเบิ่ง ผู้เป็นเจ้าของต้นกล้วยนะคะ เดี๋ยวเก๋จะย้ายบ้านให้มัน ย้ายไปอยู่แปลงพุ้น มะละกอเดือน 12 มันก็ตายอยู่แล้ว แล้วก็ต้องถอนทิ้งอยู่แล้ว ไม่เป็นไรเนาะ ไปแล้วค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ สวัสดี มาอวดบักแตงโมแดงค่ะ <laughs> เก็บมาแล้วนะ เก็บมาได้สามลูก เขาขโมยไปลูกนึงที่เก็บที่เนี่ย เขาขโมยไปลูกนึง แล้วก็ อันนี้ขั้วมันสี เขาเรียกอะไรนะ เครือมันตายแล้ว ขั้วมันเป็นแบบเนี้ย ขั้วมันสีน้ำตาลแล้ว ก็เลยเก็บมา ปีนี้ได้กินแตงโมแดงนะคะ แดงกว่าปีที่แล้วอีกนะคะ ได้กินดีกว่าปีที่แล้ว แตงโมแดงจ้ะ เดี๋ยวมีอีกลูกหนึ่ง เอาลูกประมาณเนี้ย ให้ปู่ไปแล้วนะคะ ให้ปู่ไปลูกหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเหลือลูกเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่ง เอาให้พี่ลุง ส่วนลูกนี้ก็กินเอง เขาขโมยไปก็ลูกประมาณนี้ค่ะ ไซส์ประมาณนี้แหละที่เขาขโมยไป ยังเหลือในแปลงอีกประมาณสี่ลูก ห้าลูกมั้ง ที่เก๋เห็นนะคะ เพราะหญ้ามันท่วมสูง หาไม่เจอ แหวกหญ้าไม่เจอ หญ้าท่วม <laughs> มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ปลูกเองกินเองนักเลงพอ โฮโฮโฮ ปีนี้ได้กินแตงโมดีนะคะ มาจ้ะ <laughs> กินคีโตจริงๆแล้วไม่ควรกินแตงโมนะคะ เพราะว่ามันมีน้ำตาลเยอะเนาะ แต่ก็แหมฝีมือตัวเองปลูกไม่กินไม่ได้หรอก <laughs> งั้นเอาเดี๋ยวชิ้นใหญ่นี้ให้โตชิโร่ เก๋เอาชิ้นเล็กนี้แล้วกัน เอาครึ่งเล็กไง <laughs> เม็ดไม่ค่อยมีด้วย ชอบตรงกลาง เป็นเนื้อทรายหน่อยๆด้วย อุ้ยน่ากินมาก ไปแล้วค่ะ มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง มากินบักแตงโมกันจ้ะ
超早くなった。